มะแค่ต้มมาม่าเองใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงเนี่ย ก็มาเล่นใหญ่เล่นโตต้มซุปเนื้อเนุ
อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องหาอะไรอุ่นๆจ้าต้มซุปเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าคู่ควรต่อการกินมากๆจ้ามีความรู้สึกขี้ขานก่อไฟถ่านก็ไม่มีขี้ขานไปซื้อค่ะ ต้มในหม้อหุงข้าวไปเลยจ้าสองชั่วโมงยาวไป มะชายเป็นซี่โครงวัวนะคะต้มไปสักพักพอเริ่มสุกดีสักพักอะยาวใหญ่เลยแหละต้มซุปก็จะกินต้มมาม่าก็จะกินกาจัดไปจ้าจองรูปแบบเลยซี่โครงต้มเปื่อยๆเทลงบนมาม่านะจ๊ะบอกเลยจ้าทุกคนว่ามันฟินมากๆสดร้อนๆมันได้แรงนี่เครื่องปรุงไม่ครบไม่ต้องซีเรียสค่ะมีอะไรใส่ไอ้นั้นกินรสชาติเท่าที่มีจ้ารสชาติจะได้ไม่จำเจแล้วก็อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้ะมาม่าเสร็จแล้วก็มาตามกับต้มซุปเหลานะคะนานๆทำทีขออนุญาตจัดเต็มนิดนึงนะต้มซุปเพื่อนๆชอบกินรสชาติไหนกันบ้างคะของมาอะข้อเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดประมาณนี้เลยจ้า
ไม่ จะ เครื่อง